สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 1.7.2 PlayTeam นะครับ
เบาไม้นิดนึงลิต้า
ได้ครับขออภัย แล้วก็อัดคลิปไปแล้วเซิร์ฟเวอร์นี่ เป็นประมาณนี้ ส่วน IP นี่ ใต้ description ก็มีเนาะ เดี๋ยวก็ไปดูกันสนุกสนาน ไม่ต้องห่วงหรอกครับ อันนี้ โอ้ นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการงานเลิศครับ <laughs> มันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างแลกของกันได้
แกออก
ลองแลกไหมล่ะ ยังจำได้นะว่ามี skyblock ตรงนี้ ว่าใช่อะไร แลก เอา เสือกกด NPC ได้ เสือกกดมึงไม่ได้ โอ้ย นี่เอาสังงั้นก็ขออภัย เสกเลยแล้วกัน โอ้ ตีไม่แตก ว่า HCH
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่โปรโมท
วันนี้ก็มาโปรโมทกันสนุกสนาน ขออภัยครับ เหลือแต่รหัส งั้นผมขอแลกกับไอ้นี่แล้วกันมีดินสักก้อน ใครสงสัย อ้าว
เรากด NPC ไม่ได้
ก็ทับ Q on ก่อนดิ ทับ Q O เนี่ย แล้วแกก็ชี้ไปที่ NPC ชี้ไปที่ NPC เลย แล้วก็ชี้ไปที่ NPC ยืนอยู่ ค้างเอาไว้จนกว่ามันจะเกิดใหม่ ถ้าเกิดใหม่มันก็จะมีให้เห็นนะ นั่นไง ได้ไหม
เออได้
เราจำได้อยู่นะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบแนวใหม่ๆนะครับ เราก็
ก็ตัวดาวน์โหลดก็อยู่ใต้คลิป
มีให้ ตัวดาวน์โหลดก็ขอให้อยู่ใต้คลิปแล้วกัน เราก็มาถึงแล้ว ผมก็สร้างไว้นิดเดียวแล้วกัน ไม่มีอะไรมาก
เฮ้ยไปจาก กายบล็อก
สกายบล็อกกันแหละ แล้วจะบอกทำเปลือกอะไรวะ
ขอไฟล์แป๊บนึง
อ๋อ ป้องกันปั๊มอย่างดีอ่ะ เป็นเหมือนโลกอีกโลกหนึ่งอะนะ นั่นไง โอเค เราก็มาอยู่กันแบบสนุกสนาน สามารถแอดมินมีสามารถเติมได้ไอเซิร์ฟนี้ อะไรอย่างมากก็มีอะไร ก็ขุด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 แล้วตกแต่งนะครับว้าเอ้ย เซิร์ฟนี้มีอะไรมั่ง โอ้ มีเยอะแยะเลยครับ มีเยอะกว่าที่คุณรู้ซะอีก
ฟักโลไอ้เหี้ย
ไอ้บ้า
ไปดูเกาะผมกันบ้าง
ครับผม ไปกันเลย โอ้โห แมงมุมหนึ่งตัว แค่นี้เหรอครับ คุณมาโชว์แค่นี้เหรอครับ เมื่อมาทำไมเนี่ยไอเนี่ย
ไปตายซะ
โอ้
เฮ้ยตกตกตก
ไอ้บ้า สำหรับใครอยากจะได้บ้านอะไรพวกนี้ก็ทับ HKY มันก็จะไป หรือว่าอยากจะเห็นอะไรทั้งหมดก็นี่เลย เซิร์ฟนี้สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลย เรียกง่ายๆว่า เดี๋ยวนะ
เจนด่าแอดมิน
มันจะมีอะไรหลายรูปแบบ คลิปนี้ก็คงจะไม่ให้ HD อะมั้งครับ หลายคนสงสัย มีแค่นี้เหรอครับพี่ ทำไม เอ้ย มึงจะทำอะไรของมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กาก เฮ้ย เราขอสปาวกลับไปก่อน โอเค เราก็มาอยู่กันที่เดิม ณ จุดนี้ สำหรับใครอยากเติม สกายบล็อก อะไรพวกนี้ เติมได้นะครับ แต่ เน้นย้ำนะครับ เน้นย้ำนะครับ ว่าสกายบล็อกคือสกายบล็อก อ่ะ สมน้ำหน้า หรือของตอนนี้ของตกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมี texture pack ภาพ อ้าว ใครก็ถามว่า
ปากแม่ของตกเลยเหี้ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เจ็บนะ เรามีกูบอกหนึ่งพันแม่งเอ้ย
เดี๋ยว หากใครสงสัยอะไรติดต่อแอดมินได้ ใครสงสัยอ้าว
อยากดูหน่อย
ทำไมมีอะไร อันนี้ drop ด้วยเหรอ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้มันเกี่ยวกับเงินที่ได้อะไรพวกนี้ แต่อาจ
เฮ้ยแนะนำ
จะเป็นภาษาอังกฤษ
ไม ไม
เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันอยากให้คนอังกฤษเล่นเยอะๆอ่ะ นั่นแหละ ไออย่างที่บอกเอาไว้นะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์สามารถมีสัตว์ได้ด้วย PC แต่ว่าเรียกมันมา ใครอยากได้ก็ซื้อเอาได้ เอาหรือว่าเอาไอ้เฮียนี้ไปตีเอาก็ได้นะ ได้ฟรีๆ ส่วนเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะมีอีกหลายๆรูปแบบ
เฮ้ยปล่อยซอมบี้ต่อปล่อยซอมบี้มา
มียศด้วย ต่อยทำไมล่ะครับ
เออปล่อยให้ซอมบี้กูฆ่า
มียศ หลายคนสงสัย ยศ M M แปลว่าอะไรวะ M อ่ะ
เกมเมอร์
ยศ M แปลM member V แปลว่า VIP H กับจุด V แปลว่าไอ้ super VIP แหละ เดี๋ยวก่อนนะ
แต่ว่าจีแต่ว่าจี
แล้วก็ G แปลว่า game mode แล้วก็ T แปลว่า to to จะใหญ่กว่า start แล้วก็สัตว์เลี้ยงสามารถตีกันได้
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวจะมีอะไรเยอะแยะมากมาย ทำให้คุณตะลึง คุณอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้ตลอดกาล เราจะเป็นยังไงไปว่ากัน
ยศ S ยศ A ยศ B A ยศ C จะไม่มีขายนะคะ
มีหลายหลากหลายยศนะครับเนี่ย พุ่ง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 ไอตัวที่อยู่ข้างหลังมันก็แค่เท่านั้นแหละไอข้างหลังผมเนี่ย แต่จะมีอีกแบบนึง มันจะเอฟเฟกต์ไออลังการ แล้วก็เพิ่มไอ สมรรถภาพตัวของคุณ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เปิดตลอด 24 ชั่วโมง IP ไหน IP 192 เอ้ย 192.99.20.205.40030 ฮะอ้าว บางคนถาม ไอจุด 40030 นี่อะไรเหรอครับ นี่ อ้าว อันนี้มันเลขท้ายมันนะครับ เพราะว่าโคโลของผมมันเป็นโคโลเช่าแบบไออื่นๆ ไม่ใช่โคโลไม่มันไม่ใช่โคโลอังกฤษโคโลของไทย
ดูซอมบี้กูโดนครั้งหนึ่งตายเลย
มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ ก็ขออภัย สำหรับใคร อะไรอย่างนู้นอย่างนี้ ได้ 80 บาท เราก็จะปรับอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วของก็จะแพงไปตาม
เฮ้ยซอมบี้กูกากจังเลยอ่ะ
ใคร
ซอมบี้กูกากสู้อีนี่ไม่ได้ ดูนะ
<laughs> ซอมบี้กาก
ดูใกล้ตายแล้วอ่ะ
มัน ใกล้ตายแล้ว ก็แล้วแต่ skin อะนะ แล้วก็เลเวลด้วย อ้าว แล้วกูก็
วันนี้ผมก็ลาเพียงเท่านี้นอกจากไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่ง อ้าว งั้นก็ผมก็ขอกราบราตรีสวัสดิ์เพียงเท่านี้สำหรับ description หน้าอาจจะเป็นไร 1.7.2 1.7.5 ไออันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เดิม และส่วนอันนี้ก็เป็น เซิร์ฟเวอร์ของผม รูปหน้าปกนี่เท่านั้น มั้งนะ เดี๋ยวก็จะมีอันใหม่มา
ก็แค่เปลี่ยนเป็นจาก 1.5 เป็น 1.7 เท่านั้นครับ
สำหรับใครโชว์เลยแล้วกัน ผมออกมาหน้าอันนี้แบบนี้แล้วก็คงจะ มีอะไรกันเยอะแยะ สำหรับใครอยากเล่นก็เล่นได้เลย 1.7.2 ออนไลน์
กูมาในเซิร์ฟละ
24 ชั่วโมง สำหรับใครที่อะไรวะ RGM ทับ L L ก็ได้นะครับ
เหี้ย
ไม่ต้องทับ login แต่ถ้า REGIS เท่านั้นนะ REGIS สำหรับใคร
REG ก็ได้เว้ยเฮ้ย
ฮะ REG เหรอ ไม่ต้องมั้ง ของเราใช้แบบนั้นอ่ะ <coughs> เหมือนกูสนทนากับมึงอ่ะ ARM RAM เราเพิ่ม RAM เซิร์ฟเวอร์ได้ด้วย Money Drop แล้วก็ Skyblock แล้วก็ไออีกหลายๆแหล่โอ้กูลายตายไปหมด อ้าว บางคนสงสัย
เอาท็อปมันนี่มา
ไม่ให้เว้ย
เฮ้ยท็อปคิวท็อปคิว
เดี๋ยวท็อปคิวอีกเร็วๆนี้ก็จะมาแบบนี่ให้สงสัยว่า อ้าวทอสนี้มันทำเหี้ยอะไรได้ นี่มันจะส่องแสงเป็นแบบนี้ อู้ คลิกขวานะครับ คลิกขวา คลิกขวา เปิดปิด เปิดปิด เปิดปิด
ต้องปรับคืนในเหี้ย
ไม่ต้องปรับ กูอยู่ข้างล่าง มันก็จะสว่างตามที่เราอยากได้ แบบนี้
โดยไม่ต้องวาง
โดยไม่ต้องวางนะครับ จะเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นบล็อกเลยก็ได้ ก็ขอลาเพียงเท่านี้กับ ระบบเยอะๆ แล้วก็ไอทีมงานชื่อ MR หัวขวดเนี่ย
วิน
ขออภัยสำหรับคำหยาบๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วิน วิน ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม
บ๊ายบาย
สำหรับใครชอบเล่นก็มาได้เลย บ๊ายบายเพทีมบริการ
แล้วมึงออกไปไหน